รออะไร รออะไร
มาดูมาดู
สวัสดีครับทีนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการที่เราจะบุกดูเบื้องหลังกองถ่าย YDestiny ในครั้งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะต้องมาหาคำตอบให้ได้ว่าคำว่ารออะไรอยู่ของแม่ชีวินผู้กำกับของพวกเราเนี่ยมันคือหมายความว่าอะไร
สุดยอดครับ เกือบได้ต่อยคนละ
อุ้ย
แต่ดีที่เป็นผี
แล้วถ้าเป็นคนนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือต่อย
หนี
ถามว่าได้เคยได้ยินคำนี้ของแม่ชีผู้กำกับของเราไหมว่ารออะไรอยู่
รออะไร รออะไร
อ่ะพูดกับกล้องพูดกับกล้อง
วันที่มาถ่ายไม่มีคำนี้ไม่ได้
คิดว่าไอ้คำว่ารออะไรอยู่มันคือรออะไร
รออะไร
อ่ะเห็นไหมรออะไร
คุมให้ธรรมชาติหน่อยเหมือนคุมไปแล้วปิดหน้ามาแบบ เออเปล่านะครับเปล่านะครับเปล่านะครับ เชี่ยอันนี้ก็มี เออทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงดี
ก็เลยถามว่าเป็นความจริงหรือฝัน
เออมันเลยคือ ค่อยๆคิดให้ละเอียดขึ้นสิ่งที่มันต่อไปคือ มันคือการบอกว่า เออ งั้น
นี่มันเป็น blocking ท้าย
มันดีใจนะเว้ยมึง
พี่กรณ์มาแต่เสียงนะพี่กรณ์คิดว่ารออะไรอยู่คือรออะไรครับ
แล้วแต่คนจะตีความครับผมว่าคือเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้แบบจำกัดความอะไรเป็นพิเศษ สมมติถ้าคุณได้ยินแล้วคุณโลกมันจะเป็นคำสั่งว่าคุณต้องรีบ
อ๋อคือถ้าบอกว่ารออะไรอยู่แล้วถ้าเราเราโลกเราก็เฮ้ยทำไงดีพี่กรณ์
ดีคำนั้นมันจะกลายเป็นคำสั่งทันที
ทักเติร์
เก็บภาพไว้ด้วย
ทักว่าถึงเวลาแล้วนะโยม จากฝันร้ายจะกลายเป็นดีผมก็จะพูดว่าหลวงพ่อรู้เหรอครับว่าผมฝันผมฝันว่าอะไรเมื่อคืน เมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมึงก็รู้เอง
พระตบอย่างนี้เนี่ยเหรอ
เออ
ผ่อนแน่นเนาะผ่อนแน่นเนาะ
ผ่อนแน่น
นี่คือความพิเศษของคำพูดคำนี้ ประโยคว่ารออะไรอยู่ที่พูดคำเดียวก็คือสะดุ้งทั้งกอง
แล้วพี่รออะไรอยู่ครับ
ผมรอพี่แต่งตัวอยู่นะครับ ผมจะต้องรีทัชได้
รออะไร รออะไร
มาดูมาดู
เราต้องแนะนำคนนี้คือพี่ก้าครับหรือครูก้าที่หลายๆคนรู้จักในวงการบันเทิงเป็น acting coach มือฉมังของวงการบันเทิงอันนี้ตื่นหน่อย
ฮะ
เฮ้ย ทุกคิวเนี่ยจะมีคำศัพท์หนึ่งของแม่ชีวินที่บอกว่ารออะไรอยู่เนี่ยรออะไรอยู่คือรออะไรครับ
เนี่ยรอพวกมึงคุยเนี่ยแต่งตัวเนี่ย
เนี่ยพี่กรณ์เข้าใจปะ
เนี่ยเสร็จแล้วก็ไปได้แล้วเนี่ยอ่ะ
สำหรับเบรกนี้พอแค่นี้ก่อนครับผม